อันนี้ก็จะเป็นแมตช์ชิง Community Shield นะครับของฤดูกาลล่าสุดนะ 2028 นะครับ ผมจะพามาดูเกี่ยวกับไฮไลท์นะ ที่มันมีเพิ่มเข้ามาการชูถ้วยนะครับ นี่นะครับ กัปตันทีมนะ ขึ้นมานะครับ แต่ฐานเป็นสีชมพูนะ แล้วก็อันนี้คือถ้วย Community Shield นะครับสังเกตได้ว่ามันถ้วยรางวัลมันจะมีรายละเอียดมากขึ้นนะ มากกว่าภาคเก่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นถ้วยรางวัลที่ใช้กันทุกรายการนะครับ เพราะว่าไม่มีเปลี่ยนแปลงถ้วยแบบว่าเอ้ยถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นแบบนี้สมจริง ถ้วยพรีเมียร์ลีกเป็นแบบนี้สมจริงนะครับ เพราะว่าถ้วยมันจะเหมือนกับทุกรายการเลยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันปรับปรุง เพราะก่อนอันนี้มันไม่มี การชูถ้วยเห็นนะครับ ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยคว้าแชมป์ถ้วยอะไร มันก็ไม่มีการชูถ้วยแบบนี้นะครับ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของตัวเกมนะ มาทางซ้ายครับแมนยูซูดาคอฟลุยมาเองครับเซอร์ซี่มาทางซ้ายครับเซอร์ซี่ล็อกหลบหมุนมาได้ให้กับฮอยลุนไปทางขวาครับ เลยมาถึงปีกอย่างทางด้านซีโอแดดโยนเข้ามาติดครับเคลียร์ไม่ขาดโดนจนได้ครับนี่ครับลูกอย่างนี้ มีทั้งได้ทั้งเสียครับลูกแบบนี้ครับ มาทางซ้ายครับทางด้านซูดาคอฟ ลุยมาเองครับตัวนี้มาเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงจี้เข้ามาจังหวะนี้ จะยิงเองหรือเปล่าจ่ายเข้าในครับเบอร์ลาดี้ซัดเรียบร้อยครับ 2-0 โดเมนิโก้ครับ เบอร์ลาดี้ครับตัวนี้ได้มาฟรีถือว่าคุ้มนะแต่ว่าฤดูกาล1กับ2เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีแต่พอขึ้นฤดูกาล3นะแกแบบว่าเริ่ม มี สถิติในการทำประตูที่ดีขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและคลิปใหม่ๆนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปการเล่นเกม Soccer Manager 2025 อีกเช่นเคยนะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอัปเดตทีม Manchester United ของผมนะว่าตอนนี้ทำทีมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถึงฤดูกาลที่เท่าไหร่แล้วก็มีเงินเท่าไหร่แล้วก็แนวทางการทำทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ และเหมือนเดิมนะฮะก่อนรับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางหลักๆเหมือนเดิมครับทั้งเพจ Facebook Game นะที่คอยลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับรวมถึงช่องทางนี้นะครับ CKJ Channel นะครับโอเค ก็อย่างที่เห็นตอนนี้โลโก้ทางด้านพรีเมียร์ลีกยังไม่มีนะฮะก็เลยยังแก้ปัญหาไม่ได้ของตัวเกม Soccer Manager เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ผมนะครับคุมทีม Manchester United เป็นยังไงบ้างดูกันเลยนะครับก็อันนี้ จะเป็นหน้าเกี่ยวกับผู้จัดการนะครับมาที่บันทึกสถิตินะ ปัจจุบันผมเล่นถึงฤดูกาล 2028 แล้วนะครับแข่งไปหนนะชนะรวดนะครับแล้วก็คว้ามา1แชมป์นะเป็นแชมป์ Community Shield ชนะแมนซิตี้ไปแล้วก็ปีที่แล้วครับ 2027 คว้ามา1แชมป์นะฮะเปอร์เซ็นต์ชนะก็ดีที่สุดในบรรดา 3 ฤดูกาลหลังก็คือ 71% นะครับ42 ชนะเสมอ 7 แพ้ 10 นะครับได้มา1แชมป์ก็คือแชมป์ฟุตบอลถ้วย รายการยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับปีที่แล้วคว้าแชมป์มานะ แล้วก็จบอันดับที่ 2 ด้วยนะของลีกนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้เอาทางด้าน สถิติ การจบตารางของฤดูกาลที่แล้วมาให้ดูนะครับ แล้วก็ปี 2026 นี่คว้าแชมป์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นแชมป์รายการฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเนี่ย คอมมูนิตี้ชิลด์ผมได้รายการ2026 กับ 2028 นะครับ ส่วน 2027 เนี่ยผมคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะฮะทีมของผมเรื่องการเงินถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะตอนนี้เงินพุ่งไปที่ 612 ล้านนะฮะก็ การหาเงินผมก็หลักๆ ก็จะมาจากการขายนักเตะนะครับ ที่ ดึงมาจากเยาวชนเป็นหลักเลยนะครับ นี่นะครับนักเตะย้ายออก ผมก็จะดึงมาจากนักเตะเยาวชนที่ผมขายออกไปเนี่ยจะเห็นได้ว่านักเตะ เยาวชนของผมนี่ก็มีราคาหลากหลายนะครับ นี่ดูค่าธรรมเนียมก็ได้ อันนี้จะเป็นนักเตะที่อยู่กับต้นสังกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะพวกเยาวชนเนี่ยนะครับผมก็ขายได้ประมาณสัก 17 ล้านก็มีนะ ที่ดึงมาจากตัวเยาวชนที่เราอัปเกรดเลเวล 10 นะครับทำให้ผมมีเงินเยอะนะในการบริหารทีมนะ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะตอนนี้ ส่วนนักเตะที่ผมได้มาใหม่ๆ ก็จะเป็นนักเตะที่ ดึง มานะครับ เป็นพวกนักเตะพลังแฝงดีๆ แล้วก็เริ่มหา นักเตะที่อายุน้อยๆพลังแฝงเยอะเข้ามาสู่ทีมนะครับ ก็ อย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนนี่คือหานักเตะ เยาวชนมาปั้นก็จะหามาจากตลาดซื้อขายนักเตะคลิปล่าสุดที่ผมทำไปก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูว่าขึ้นว่าหน้าตาคลิปเป็นยังไงก็ชื่อว่ายังไงบ้างนะครับ ก็หานักเตะเยาวชนจากสโมสรอื่นมาปั้นนะเพราะว่านักเตะเยาวชนเราไม่ค่อย เรตติ้งเริ่มต้นไม่ค่อยดีพลังแฝงเยอะก็จริงแต่ว่า คะแนนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ถึงระดับ 60 กว่านะครับก็เลยไม่เสียเวลาปั้นเนาะไปเอานักเตะจากสโมสรอื่นมาปั้นดีกว่านะครับนี่ ประมาณนี้เลยก็ เก็บสะสมนักเตะที่มีค่าพลังแฝงเยอะๆนะครับสีขาวขึ้นไปประมาณสัก 90 ขึ้นหมดเลยนะครับนี่นะฮะ สูงสุดจะเป็นนักเตะคนนี้นะครับผู้รักษาประตู ต่อมาครับ เราไปดูที่ทางด้านทีมสำรองนิดนึงนะ ทีมสำรองของผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยขายนักเตะที่ไม่ใช้แล้วนะนี่ครับ ตัวหลักๆที่ผมจะขายออกก็จะเป็นทางด้านมาสลาอุยนะครับเพราะผมจะไม่ได้ใช้แล้วจะดันพวกเยาวชนขึ้นมาเล่นแทนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะแผนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของผมที่ใช้อยู่ก็จะเป็นแผนแบบนี้นะครับ ที่มันขึ้นในหน้าแท็กติกขึ้น 4-3-3 นะแต่จริงๆมันจะเป็นแผนแนวแบบว่า 3-4-3 อะไรประมาณนี้นะครับเป็นหลัง 3 คนนะครับแล้วก็ กองกลาง 4 คนแต่ว่าจะทิ้งทางด้าน DMC 1 คนก็คือคนนี้นะที่ผมดึงเข้ามานะครับดึงมาฟรีเนาะ มาตินซูบิเบนดี้นะครับตัวนี้นะฮะดึงมาฟรี ถ้าจำไม่ผิดนะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับนี่คือนักเตะแมนยูล็อตเก่าตั้งแต่เริ่มต้นเกมเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่คนนะโยโรยังอยู่นะครับ แล้วก็ฮอยลุนเซอร์ซี่ยังอยู่ที่เหลือ11ตัวจริงเนี่ยจะเป็นนักเตะชุดใหม่ที่ผมซื้อเข้ามาในทีมหมดเลยนะครับอูกาเต้คนนะ สำรองก็ เหลือทางด้านไมนูคนเดียวนะครับ ที่ยังอยู่นะที่เหลือก็ผมขายออกหมดแล้วนะสังเกตได้ว่า นักเตะแมนยูชุดเดิมตั้งแต่ต้นเกมเหลือแค่ทางด้านโยโรนะครับอูกาเต้ฮอยลุนเซอร์ซี่นะครับ ไมนูนะฮะที่เหลือก็จะเป็นนักเตะที่ผมซื้อเข้ามาใหม่เพื่อเสริมทีมแล้วก็เน้นพวกเยาวชนเป็นหลักรวมถึงนักเตะที่มีพลังแฝงสูงๆนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะฮะนักเตะของผมที่ดึงเข้ามา ก็ที่ดึงเข้ามาก็จะมีนักเตะอยู่หลากหลายนะครับ แต่จะเป็นนักเตะที่ผมเรียกว่าไงนะ ตัวฟรีด้วยแล้วก็ซื้อเข้ามาด้วยนะครับ นี่นะดูตรงนี้ก็ได้นะครับตัวย้ายเข้า นี่นะครับก็ เริ่มดึงเข้ามาหลายตัวนะครับนี่สังเกตได้ว่านักเตะแต่ละคนที่ดึงเข้ามาก็เป็นนักเตะฟรีด้วยซื้อมาด้วยนะครับนี่ ซูเปอร์แมนดี้นี่ได้มาฟรีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นศูนย์นี่คือจะเป็นตัวฟรีแล้วก็ผู้เล่นอิสระคือไม่มีต้นสังกัดนะครับที่เหลือก็เป็นนักเตะที่ซื้อมานะครับนี่ มุสโซ่นี่ก็ได้มาฟรีนะครับ นี่เยาวชนต่างๆที่ดึงเข้ามาจากสโมสรต่างๆนะครับเนี่ยไล่มาเลยนะ บางคนถ้าเป็นนักเตะเยาวชนแล้วสนใจนะก็ต้องซื้อเข้ามาเพราะว่า เยาวชนแต่ฤดูกาลเนี่ยบางตัวนะครับตัวฟรีไม่ค่อยมีนะต้องมาซื้อเยาวชนที่ตัวดีๆนะค่าพลังเยอะๆ ค่าตัวไม่แพงมาเข้าสู่ทีมแล้วก็ปั้นขายนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนทางด้านทีมแท็กติกนะครับผมใช้แผนแบบนี้อยู่ ปัจจุบันนะตอนนี้ยังใช้อยู่นะครับ ก็คือความกว้างนะครับ เล่นเต็มพื้นที่นะ เน้นการโจมตีเป็นหลักนะครับแต่ว่าอันนี้คือแผนที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันพอพักครึ่งเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็น ทางด้านเน้นตั้งรับแน่นมากนะครับ จังหวะรวดเร็วรักการผจญภัยแล้วก็อัตราการทำงานรวดเร็วความคิดสร้างสรรค์เด่นนะครับ การบุกนะผมเล่นบอลสั้นนะสไตล์การบุกผสมกองหน้ายิงลูกทันทีนะครับเปิดบอลเร็ว เล่นในแดนตรงข้ามช้านะครับแล้วก็โต้กลับใช้ ส่วนแดนหลังนะครับก็คือการกดทั่วทุกที่นะฮะสไตล์การเล่นแย่งลูกแบบยากผู้เล่นกองหลังสูงนะครับ สวิปเปอร์ไม่ใช้แล้วก็ทำให้เสียเวลาคือปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือครึ่งแรกเนี่ยเข้าแข่งขันผมใช้แผนแบบนี้เลยนะครับทั่วไปการบุกกองหลังนะครับแต่ถ้าเกิดพักครึ่งนะครับผมจะเปลี่ยนแผนนะโดยส่วนมากจะเปลี่ยนนะครับประมาณสัก ถ้าทุกครั้งที่เล่นเนี่ยผมจะเปลี่ยนประมาณสัก 80% ผมจะเปลี่ยนแผนอีก 20% คือดูรูปเกมว่าเอ้ยมันน่าเปลี่ยนไหมถ้าไม่น่าเปลี่ยนก็จะไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนไปแล้วไม่ดีขึ้นผมจะกลับมาใช้แผนเดิมแต่ไปใช้รูปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าช่วงพักครึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นทางด้านเน้นตั้งรับนะครับ แล้วก็การบุกจากบอลสั้นจะเน้นเป็นบอลโดยตรงนะครับ แล้วก็สไตล์การบุกนะครับจากผสมผมจะลงปีกซ้ายล่างนะครับอันนี้ขึ้นอยู่สถานการณ์นะปรับไปแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือไม่กระเตื้องขึ้นก็จะปรับไปอีก แนวหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะ เพราะแต่ละแมตช์เราก็ต้องคอยแก้เกมให้มันแตกต่างออกไปด้วยนะครับ ส่วนผลงานเริ่มต้นฤดูกาลนี้เริ่มต้นมานะครับพาไปดูก่อน นี่นะครับ ช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยผมจะเน้นอุ่นเครื่องกับทีมระดับ ต่ำๆนะครับดิวิชั่น 5ของกินเลยผมจะเอา อะไรนะเกี่ยวกับ กิจกรรมประตูพรุนนะเพราะว่าถ้าเรายิงได้เยอะโอกาสที่เราจะเก็บทองนะครับมาสะสมก็จะได้เยอะไปตามตัวด้วยนะครับ เริ่มต้นมาก็ชนะทางด้านแมนซิตี้นะครับ Community Shield 3-2 นะครับชนะเชลซี 2-0 ชนะไบรตัน 3-1 นะครับชนะวิลล่า 5-0 นะฮะ แล้วก็ลีกคัพชนะสตีฟเน็ตไป 4-1 นะครับแล้วก็มาเจอแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่งในเกมในบ้านก็ชนะไปอีก 2-0 นะครับนี่นะเดี๋ยวพาไปดูรายงานการแข่งขันนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับนี่ทีมของผมนะฮะภาพรวมเป็นยังไงบ้างก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกกันว่าเรื่องเรตติ้งของกองหลังที่ขึ้นไม่ค่อยสูงของนักเตะในเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ปรับปรุงบ้างหรือยังแต่ว่าเท่าที่เห็นนะรู้สึกมันจะเริ่มดีขึ้นนะอาจจะไม่ทุกแมตช์นะครับแต่ว่าบางแมตช์มันก็จะมีระดับ7หรือ8ขึ้นมาให้เราเห็นเริ่มเยอะขึ้นนะไม่ได้ต่ำขนาด6ทุกแมตช์ทุกนัดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับทีมของผม โอเค แผนที่ใช้ก็จะประมาณนี้แล้วก็ แมนยูก็ได้เข้าแข่งขันของผมนะครับเข้าฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับปีนี้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แมนซิตี้เนี่ยเป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับ นี่นะฮะ เราได้มาเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลนี้ ส่วนแชมป์ทางด้าน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะเป็นทางด้านบาเยิร์นแล้วก็แมนซิตี้2ฤดูกาลหลังสุดนะครับ ส่วนบอลลีกนะฮะแชมป์ก็จะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทางด้านแมนซิตี้2ฤดูกาลหลังสุดนะครับเรียกว่าแมนซิตี้นี่เก็บทั้งบอลลีกแล้วก็บอลยุโรป2รายการฤดูกาลหลังเลยนะครับแมนซิตี้นี่โหดมากๆเลยแต่ปีนี้น่าจะเป็นปีของเรานะครับเพราะว่าเราเริ่มมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาแล้วก็ทีมเริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับทีมของผมนะหลังจากที่ อดทนนะครับในการหาแผนการเล่นอดทนในการสร้างทีมแล้วก็ขายนักเตะจนทีมมาถึงจุดนี้นะครับ ส่วน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ผมใช้นะตอนนี้ก็คือจะเต็มหมดแล้วนะครับทางด้านคลับโซนเลเวล10เยาวชนเลเวล10ก็เต็มแล้วแล้วก็ศูนย์ฝึกซ้อมเต็มแล้วตอนนี้ผมกำลังมาเล่นทางด้าน อัพทางด้านสนามกีฬาอยู่นะครับ ให้มันเยอะขึ้นนะนี่นะครับเป็นระดับ8นะครับอันนี้ก็ ใช้เวลาอีก หลายสัปดาห์พอสมควรนะอีกประมาณสัก26 สัปดาห์นะเพราะว่าการสร้างสนามเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานนะครับก็เลยต้องอดทนนิดนึงเนาะทำให้ช่วงนี้เราอาจจะได้มีรายได้จากการเข้าชมของแฟนบอลน้อยนะครับ ต้องอดทนนิดนึงนะแต่ว่าผมก็มีรายได้จากการขายนักเตะเยาวชนเข้ามาช่วยนะตรงนี้ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวนัดต่อไปผมจะพบกับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเกมเยือนเดี๋ยวพาไปดูแมตช์หนึ่งเนาะเรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำแผนการเล่นก็แล้วกันนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปคือแผนการเล่นเราต้องมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาใช้แผนแบบนี้อยู่หน้า3คนนะครับก็ถือว่าแต่ละคนก็ทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าแผนการเล่นที่ผมใช้เนี่ยแนะนำแนวลึกเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ training นะครับตอนนี้ผมมาเน้นทางด้านเทคนิคนะครับ เป็น300นะครับแล้วก็โจมตีกายภาพเกมรับแล้วก็แท็กติกนะครับ เพราะตอนแรกที่ผมทำคลิปไปอ่ะผมจะเน้นทางด้านโจมตีนะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาลองทางด้านเทคนิคบ้างนะครับ พอเปลี่ยนเป็นแนวนี้ปุ๊บเนี่ยนักเตะบางคนก็จะขึ้นมาแทนนักเตะที่เราเคยซ้อมด้านโจมตีขึ้นมานะครับนี่แต่มันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่อันเนี้ย ทางด้าน เบอร์ราดี้เนี่ยจริงๆเขาเป็นนักเตะที่อยู่ช่วง peak แล้วนะครับไม่สามารถพัฒนาได้แล้วแต่ว่าในนี้มันยังกำลังพัฒนาได้อยู่แต่ว่าลูกศรมันย้อนแย้งกับคำว่ากำลังพัฒนานะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันกำลังพัฒนาอยู่นะครับตรงนี้ มันจะเขียนเป็นลูกศรขึ้นสีเขียวนะครับอันนี้เกมน่าจะแจ้งไม่ตรงนะแต่ก็ ถือว่าดีไปสำหรับนักเตะของเราเพราะอันนี้33 ปีแล้วยังพัฒนาอยู่ถือว่าไม่ใช่นะครับจริงๆมันต้อง เรียกว่าอยู่ในช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งแล้วคือ ไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงที่ว่าการพัฒนาเนี่ยต่ำอะไรประมาณนี้หรือว่าช่วงที่ดีที่สุดของอาชีพการค้าแข้งและค่าพลังของเขาแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเตะให้ดูนัดหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เกมมันมีทางด้านชนะนะครับบอลถ้วยก็มีรูปการรับแชมป์ถ้วยให้ดูนะครับอันนี้ผม ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี่คือจะเป็นทางด้านการคว้าแชมป์ทางด้านฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์มีการชูถ้วยอะไรอย่างนี้นะก็รายละเอียดของถ้วยเนี่ยรู้สึกจะมีแบบว่า มีลาย ที่ถ้วยรางวัลให้เห็นนะครับแต่ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆนะไม่ได้แบบนานมากนะครับถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยมันจะเป็นการชูถ้วยที่แบบว่าเป็นถ้วยแบบเรียบๆมนๆไม่ได้มีลวดลายอะไรท่านแบบนี้มันเป็นลวดลายแต่ผมแน่ใจว่า ถ้วยการแข่งขันเนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมือนกันหมดทุกรายการนะ Community Shield Premier League บอลยุโรปอะไรเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้แบบว่าถ้วยนี้เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้วยนี้เป็นลักษณะอีกแบบนะครับแต่ว่าต้องดูก่อนนะว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่าแต่ถ้าผมเจอนะคือมันถ้วยมันเหมือนกันหมดนะครับทุกรายการ มีซื้อขายเข้ามานะอันนี้ ก็เป็นนักเตะที่เราประกาศขายนะว่าตอนเดียวจะดันนักเตะ พวกนี้ออกนะครับนี่ผมประกาศขายเนาะ13 ล้าน 12 น่าจะไปนะไปทางด้านอันบนแล้วกันนะได้มา2น่าจะไปหรือเปล่า ก็นักเตะบางคนที่ผมไม่ใช้นะครับจะดันเยาวชนมาขายผมก็จะทำการประกาศขายละนี่นะครับ อันนี้26 ปีผมประกาศขายแล้วนะ เพราะผมจะดันพวกเยาวชนที่ผมดึงเข้ามาลงแข่งขันให้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะเราจะสร้างทีมใหม่นะครับแล้วก็ไอ้คนนี้คนหนึ่งเพิ่งได้ข่าวมาจาก <laughs> กีฬานะครับอันนี้เป็นนักเตะชาวฮอลแลนด์นะครับเควินดิสนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย มีข่าวกับทีมชาติอินโดนีเซียครับตอนนี้เขาโอนสัญชาติมาเล่นให้กับอินโดนีเซียเรียบร้อยนะครับเควินดิสนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนักเตะอินโดแล้วนะ ต่อไปอินโดนี่น่ากลัวมากครับในอาเซียนนะครับฟุตบอลโลกก็ผลงานดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแข่งให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพอมาทำคลิปแล้วผลงานไม่ดีนะโอเค ส่วนแผนการเล่นจะเล่นแบบนี้นะส่วนมากผมจะเล่น หน้า3มาตั้งแต่ประมาณสักปลายฤดูกาลหรือประมาณฤดูกาลที่3แล้วนะครับแล้วก็ผลงานก็ถือว่าดีนะครับก็ทำให้กองหน้าของเรานี่ผลงานดีมากเลยนะฮะโดยเฉพาะนักเตะในทีมนะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะครับทีมตัวจริง สถิตินะครับ นี่นะครับ การทำประตูนะนี่ครับเซอร์ซี่7ฮอยลุน3นะครับ แล้วก็ทางด้านเบราดี้นี่3เหมือนกันนะครับไมนู1นะฮะ แล้วก็แดเนียล1นะครับ แล้วก็ นายพานนายเพนนะครับ นั่นเป็นตัวใหม่นะอันนี้ผมดึงเข้ามาเดี๋ยวขอดูชื่อแป๊บหนึ่งเขาชื่ออะไร เดี๋ยวแปลก่อนนะตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะครับ โอ้โห สาบานเลยนะชื่อเรียกอ่านยากมากเรียกสาบานเลย <laughs> อันนี้ขำๆนะมันแปลผ่าน Google นะครับ อาจจะนั่งแปลอีกทีหนึ่งว่านักเตะคนนี้เขาอ่านชื่อว่าแต่ว่าเป็นนักเตะ ดาวรุ่งนะครับ ข้อมูลอาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับโอเค ก็ดึงเข้ามาก็ถือว่าผลงานดีนะครับพวกนี้โอเค แผนแบบนี้นะครับหลักๆในเกมเนี้ยผมว่ากองกลางจะเด่นแล้วก็กองหน้าใส่3คนเนี่ยเวลารูปเกมในการโจมตีเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปคือ ประตูที่ผมได้หลักๆในเกมนี้จะมาจากการเปิดบอลจากด้านข้างเข้าไปโหม่งนี่เยอะมากๆเลยนะครับรวมถึงการโหม่งเช็ดการโต้กลับหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงก็มีนะครับแต่ว่าลูกที่พลาดก็มีนะ ลูกที่พลาดบ่อยๆจะเห็นคือการบิวอัพเกมจากแดนหลังนะครับเพื่อจะขึ้นไปข้างหน้าแล้วจ่ายผิดหรือส่งมาให้ผู้รักษาประตู เปิดมาแล้วไปติดทีมฝ่ายตรงข้ามแล้วยิงเข้ามาก็มีนะครับโอเค ส่วนบทบาทผู้เล่น ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้ปรับเลยนะผมแค่เอาตำแหน่งนักเตะไปวางที่ผมต้องการใช้แล้วก็เล่นเลยนะครับปรับแค่คำแนะนำทั่วไปแล้วก็เล่นเลยไม่ได้ปรับบทบาทผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับ โอเค ผมเอาตัวที่พวกนี้เข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังสร้างทีมอยู่นะครับผมว่าทีมผมน่าจะไปอีกไม่กี่ปีน่าจะคว้าแชมป์ทุกรายการแล้วแหละเพราะว่าตัวเริ่มตึงกันแล้วนะครับแล้วก็นักเตะแต่ละคนก็เริ่มอยู่ในจุดที่แบบว่าเข้าใจแผนการเล่นของสโมสรที่วางเอาไว้บวกกับ นานๆเข้าไปเนี่ยเกมนี้มันจะเล่นง่ายขึ้นนะถ้าใครไปเล่นถึงจุดนั้นได้เพราะว่าบอทแต่ละทีมอ่ะมันจะเริ่มมีนักเตะไม่เก่งนะครับเพราะว่า เราเนี่ยจะเก่งกว่าเขาเพราะว่าเราสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกพัฒนานักเตะเราได้แต่ถ้าบอทอ่ะเขาจะไม่มีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเลเวลเท่าพวกเรานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังเกตดูครับว่าใครเล่นทีมที่เราสร้างมาแล้วอยู่นะเราย้ายไปทีมใหม่เล่นต่อเนื่องนะไม่ได้เล่น save ใหม่อะไรอย่างนี้นะหรือว่าไม่ได้โหลดทีมใหม่ เราไปย้ายดูเล่นทีมใหม่สมมติผมคุมแมนยูอยู่แล้วไปมาดริดเนี่ยผมก็ต้องไปสร้างเงินสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่มาดริดใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นไปนานเนี่ยหาแผนการเล่นดีๆนะครับต่อไปเราจะเก่งมากๆทีมอื่นสู้ไม่ได้แล้วก็หนึ่งนะครับทำให้เราเบื่อเหมือนกันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป ดำเนินการแข่งขันกันได้เลยครับ ก็ตอนนี้ข่าวเกี่ยวกับโลโก้ของพรีเมียร์ลีกก็เป็นกันอยู่หลายคนยังไม่มีทางแก้นะครับเห็นมีแต่ข่าวการโปรโมทเกี่ยวกับคลิปการทำ stream เอาเกม Soccer Manager ไปลง stream ในคอมพิวเตอร์นะครับใน PC อันนี้ก็เลสฟอร์ดนะครับถือว่าเจอทีมเก่าแมนยูเพราะผมขายเลสฟอร์ดให้กับทางด้านเวสต์แฮมนะครับโอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่าผลการด้านนี้เวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังมีโฆษณาอยู่นะครับผมยังไม่ได้ซื้อ save เลย ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู action ก็ที่เห็นบางช่วงบางตอนอย่างเช่นนัดชิงฤดูกาลที่แล้วนะผมมาเตะนัดชิงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วมันไม่มีผู้ชมนะ <laughs> แล้วก็ไม่มีการชูถ้วยนะครับแต่ว่าเพิ่งมาเห็นตอนชูถ้วยตอนที่คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ ซึ่งตัวเกมก็ต้องยอมรับว่าเกมมันยังไม่เสถียร 100% นะครับมันต้องอัพอีกบ่อยๆบางคนก็เริ่มเบื่อเกี่ยวกับการ bug ผมเจอ bug เกี่ยวกับว่าแข่งขันอยู่แล้วเกมมันค้างนะ มันกดอะไรไม่ได้แต่กด play นะครับกด play เวลาการแข่งขันมันเดินไปหลักร้อยหลัก200แล้วก็ไม่หยุดจนต้องออกจากเกมผมเจอ2ครั้งเนี่ยออกไปก่อนหยุดเล่นนะแล้วเข้ามาเล่นใหม่ แล้วก็เวลาที่เราปรับพวก เปิดภาพแข่งซ้ำกับปิดภาพแข่งซ้ำนะไม่ว่าคุณจะเปิดหรือปิดยังไงมันก็มีภาพ replay ให้เราดูนะครับ โอเค มาทางซ้ายครับแมนยูซูดาคอฟลุยมาเองครับเซอร์ซี่มาทางซ้ายครับเซอร์ซี่ล็อกหลบหมุนมาได้ให้กับฮอยลุนไปทางขวาครับ เลยมาถึงปีกอย่างทางด้านซีโอแดดโยนเข้ามาติดครับเคลียร์ไม่ขาดโดนจนได้ครับนี่ครับลูกอย่างนี้ มีทั้งได้ทั้งเสียครับลูกแบบนี้ครับ เบอร์ลาดี้ครับ ยิงประตูให้กับแมนยูขึ้นนำเวสต์แฮมไปแล้วครับ 1-0 ดูจังหวะนี้ครับเปิดเข้ามาครับ ติดครับแต่ว่า โอ้โหกองหลังครับจ่ายมาเข้าทางทางด้านเบอร์ลาดี้ซัดเข้าไปโล่งๆครับ 1-0 ครับแมนยูขึ้นนำเวสต์แฮมไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูว่าเนี่ยอันเนี้ย ถือว่า ผิดปกตินะ เนี่ยเกมมันน่าจะมีบั๊กบางส่วนครับ จากนี้ครับเรดฟอร์ด อยู่หน้ากรอบแมนยูครับมงเคลียร์มาได้ครับบูกาเต้ จะโต้กลับได้ไหมเซอร์ซี่ไม่ได้ครับมีภาพตัดไปจริงๆมันต้องเป็นภาพแบบนี้นะไม่ใช่ภาพแบบเมื่อกี้นะครับ กลัวจะบั๊กเหมือนกัน โอกาสยิงตอนนี้ของเรา4ครั้งตรงกรอบ1ครับแต่ว่าแผนของผมเนี่ยไม่ใช่แผนที่แบบว่าไปครองบอลแบบว่า 60-70% นะแต่ว่าจะเน้น เล่นแล้วก็มีโอกาสเข้าทำประตูนะมากกว่าการครองบอลนะครับยิ่ง ติดบล็อกครับจังหวะนี้อูกาเต้ ส่วนมากจะได้ประตูจากการเปิดด้านข้างแล้วก็ลูกมงนะครับเกมนี้หลักๆเลย เปิดมาจังหวะนี้มง ข้ามคาครับเซอร์ซี่จังหวะนี้ แมนยูยังนำอยู่ 1-0 ครับจากทางด้านเบอร์ลาดี้ครับตั้งแต่นาทีที่5แล้วซูบิเมนดี้ในโดนใบเหลือง12นะ8ครั้งตรงกรอบ3ครับ9ครั้งตรงกรอบ4ครับโอกาสยิงของแมนยู จะสังเกตได้ว่าทีมผมนี่ไม่เน้นครองบอลเยอะนะแต่ว่าจะเน้น การเข้าทำที่หลากหลายแล้วก็เยอะมากครับแต่ว่าข้อเสียคือ ถ้านัดไหนเนี่ยยิงคมก็คมไปเลยนะถ้านัดไหนไม่คมคือใช้โอกาสเปลืองมากนะครับ ทีนี้โอกาสยิงในครึ่งแรกครับ10ครั้งตรงกรอบ4ส่วนเจ้าบ้านครับเวสต์แฮม4ครั้งตรงกรอบ1แล้วก็ครองบอลเนี่ยเวสต์แฮมครองบอลเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็นักเตะของเราถือว่าเรตติ้งในครึ่งแรกถือว่าดีพอใช้ได้นะครับแต่ละตำแหน่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปรับ คำแนะนำอย่างที่บอกครับอันนี้ผมจะปรับหลักๆนะตอนนี้ผมจะปรับเป็นเน้นตั้งรับมากขึ้นนะครับในครึ่งหลังแล้วก็จากบอลสั้นจะเปลี่ยนเป็นบอลโดยตรงนะครับแล้วก็ผสมสไตล์การบุกเนี่ยเปลี่ยนเป็นปีกซ้ายล่างนะครับอันนี้ที่ผมปรับณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดปรับไปแล้วมันไม่ดีผมก็จะปรับอีกแบบหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราปรับไปแล้วผลงานเป็นยังไงก็คือให้เพื่อนๆครับลองปรับในจุดที่เราคิดว่าเอ้ยไม่เคยปรับแบบนี้เลย ปกติเล่นผ่านตรงกลางลงปีกทั้งสองข้างทำไมต้องมาจ่ายปีกซ้ายปีกขวาอย่างเดียวมันจะดีเหรอคือถ้าเราปรับแล้วมันดีผมว่าปรับไปเถอะนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าเอ้ยมันจะทำขึ้นเกมจากทางซ้ายเหรอแล้วทางขวาไม่ขึ้นเหรอจริงๆเกมเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณปรับแผนแบบอะไรแล้วคุณจะได้ ประตูจากแผนแบบนั้นเสมอไปนะครับ ดำเนินการต่อครับ ดูซิว่าครึ่งหลังจะเป็นไงบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่4นะในการคุมนะครับก็จะสร้างไปยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทนเล่นไปก่อนนะไม่มีโลโก้นะครับเพราะเสียดายทีม <laughs> มาทางซ้ายครับทางด้านซูดาคอฟ ลุยมาเองครับตัวนี้มาเองมาแล้วเจงจี้เข้ามาจังหวะนี้ จะยิงเองหรือเปล่าจ่ายเข้าในครับเบอร์ลาดี้ซัดเรียบร้อยครับ 2-0 โดเมนิโก้ครับ เบอร์ลาดี้ครับตัวนี้ได้มาฟรีถือว่าคุ้มนะแต่ว่าฤดูกาล1กับ2เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีแต่พอขึ้นฤดูกาล3นะแกแบบว่าเริ่ม มี สถิติในการทำประตูที่ดีขึ้นนะครับจริงๆเบอร์ลาดี้เล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ ผมก็เลยจับมาเล่นหน้า3ซะเลยนะ ถึงแม้ว่าผลงานของแกอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องการทำประตูแต่ว่าเรตติ้งส่วนตัวของแกลงสนามถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อุ้ยโดนจนได้ครับจังหวะนี้ โห นิคลาสฟูกุกครับกองหน้าชาวเยอรมันครับมงตีเสมอให้กับขออภัยมงไล่มาแล้ว 2-1 ครับดูเขาจังหวะนี้ มุสโซ่นี่หมดสิทธิ์เลยครับ โอ้โห กระโดดไปแต่สู้เขาไม่ได้ครับกองหลังของเราไม่รู้ใครประกบนะ11 ครั้งตรงกรอบ5ครับเวสต์แฮม5ครั้งตรงกรอบ2 13 ครั้งครับตรงกรอบยัง5ครั้งอยู่ น่าจะได้ประตูเขาจังหวะนี้ไฮไลท์ตับทางเราซูดาคอฟครับ เลี้ยงมาเองหลบโอ้โหเนี่ยซีดาน turn เยอะมากครับเกมนี้โยนมาครับอูกาเต้มงโอ้ชนเสาจังหวะนี้ครับเป็นฮอยลุนนะกล้องจับไม่ทันครับจังหวะนี้โยนมาย้อยๆครับแล้วมงนี่ชนเสาครับดีมันเป็นเหลี่ยมนอกนะไม่ใช่เหลี่ยมใน ต้องระวังให้ดีครับมีโอกาสแล้วทำให้ได้ครับ เกมนี้14 ครั้งยังตรงกรอบ5อยู่ครับ เข้าสู่ช่วง20 นาทีสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ โอกาสยิงเยอะครับแต่ตรงกรอบไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ เอาเกือบโดนโต้ครับจังหวะนี้จ่ายดีๆครับซูเบนดี้ โยนมาจังหวะนี้เก็บได้ครับยิงโอ้โหเบอร์ดาดี้ครับเกือบจะแฮตทริกครับจังหวะนี้ จังหวะโยนครับ18 ครั้งแต่ยังไม่ตรงกรอบนะครึ่งหลัง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเอาทางด้าน แนวรุกคนอื่นลงมานะครับเอาทางด้าน กองหน้าคนนี้ลงมาแล้วกันครับชื่ออะไรนะแป๊บนึง ซาเมต บัสตานะครับชาวเซอร์เบียนะครับคนนี้ อยู่ในช่วง peak กันเหรอ เร็วมากเลยอายุน้อยอยู่เลย23 peak แล้วเหรอ แล้วก็เอาทางด้านไมนูครับ ลงมาแทนทางด้านซูบิแบนดี้แล้วกันนะเพราะติดใบเหลืองไปแล้ว แล้วก็เอาทางด้านคลาสโตนะครับ ไปเล่นทาง ซ้ายกันแล้วกัน และทางขวาดีกว่าเพราะว่าผมเคยจับเขาเล่นทางขวาแล้วผลงานเขาดีนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะลุยกันเลย ได้บอลอยู่เขาจังหวะนี้จากข้างในมาครับ บูราดี้ โยนมาจังหวะนี้มงชนเสาอีกแล้วครับเซอร์ซี่ เกือบไปครับเกือบจะ 3-1 ประตูที่3ไม่มาก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะเพราะนำห่างแค่ประตูเดียว โอกาสที่เวสต์แฮมจะตีเสมอกลับมาได้ก็มีโอกาสเหมือนกันครับดูครับ <laughs> ตรงกรอบไม่ขึ้นเลยฮะแต่โอกาสยิงที่ขึ้นตลอดนะครับ ท้ายเกมนะครับดูครับ19 ครั้งตรงกรอบ5แต่ก็อุ่นใจนะที่เกมรุกของทางด้านเวสต์แฮมไม่สามารถที่จะต่อกรกับเราได้นะครับคือเขามีโอกาสยิงแหละแต่ว่า ไม่ได้อันตรายขนาดที่ว่าเราจะเสียประตูนะครับ แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับ ชนะเวสต์แฮมไป 2-1 ครับ นึกว่าพอทำคลิปแล้วผลงานจะไม่ดีนะ ก็ยังชนะต่อเนื่องนะครับ ยังไม่แพ้ใครแล้วก็ไม่เสมอใครนะครับ ครองบอลอยู่ที่ 43% นะครับ ของทีมผมโอกาสยิง 20 ครั้งตรงกรอบ 5 ชนะไป 2-1 ครับ และนี่คือเรตติ้งของทีมผมนะนัดนี้ สังเกตได้ว่ากองหลังเนี่ยเรตติ้งมันเริ่มดีขึ้นนะ มี 7 มี 8 ให้เห็นแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ ตรงที่ผมบอกประตูพรุนนะครับ ถ้ายิงครบถึง 500 นะครับ ประตูก็จะต้องไปรับทองเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีทองสะสมเนาะ เพราะว่าเกมนี้ใช้ทองในการซื้อขายนักเตะนะครับ ซึ่งเป้าหมายของผมต่อไปคือ 500 ประตูนะครับ ตอนนี้ยิงไปแล้ว 200 เท่าไหร่นะ 17 ประตูยัง 17 ขาดอีก 283 ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอุ่นเครื่องก็มาเน้นอุ่นเครื่องกับทีมเล็กๆเนาะ ตรงนี้มันจะบวกให้เราด้วยนะครับ โอเค นี่ครับประตูพรุนนะ นี่ครับ 500 ประตูนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ได้อีก 25 ขวดน้ำนะ ซึ่งก่อนตอนนี้100 ประตูได้ 210 ทอง 50 ประตูได้ 5 ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ 25 ประตูได้100เหรียญทองนะครับ เนี่ย ถ้าเกิด 1,000 ประตูเมื่อไหร่ก็ 500 เหรียญทองบวกกับขวดน้ำ25 นะครับ ทำตามที่สเต็ปไปนะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปการเล่นเกมนะครับ Soccer Manager 2025 อัปเดตล่าสุดของทีม Manchester United ทีมผมนะ เป็นฤดูกาลที่ 4 แล้วนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ